มาดูสองสมาชิกของ ซี แอล ซี นะครับก่อนนี้เนี่ยเราจำกันได้แหละว่ามีโอกาสได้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 พูดคุยกันไปน้องสอนก็บอกอ่ะออกละแล้วอีกหนึ่งสมาชิกก็ออกมาบอกว่า
ใช่
ซี แอล ซี เนี่ยจะไม่ได้มีผลงานโปรโมตต่อไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าแฟนๆก็มีการพูดถึงซึงยอนแล้วก็เยอึนนะครับบอกว่าก็จะอำลาค่ายหรือเปล่า
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดอำลาเนี่ยก็ยังอยากให้ยังอยู่ในสมาชิกของวง ซี แอล ซี อยากจะให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
มาดูกันว่ามันยากไหมนะครับถึงว่าหมดสัญญากันไปแล้วนะครับ Cube Entertainment ต้นสังกัดของ ซี แอล ซี นะครับก็วงนี้มีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนไทยนะครับน้องสอนชนะสร สัจจกุลก็ได้มีการแจ้งเรื่องที่ซึงยอแล้วก็เยอึนสองสมาชิกชาวเกาหลีของวงอำลาค่ายนะครับหลังจากที่หมดสัญญากับทางสังกัดไปแล้ว โดยทางค่ายเนี่ยขอขอบคุณและขออวยพรให้กับเส้นทางหลังจากนี้ของทั้งคู่รวมทั้งก็หวังว่าแฟนๆจะยังคงสนับสนุนทั้งสองคนต่อไปด้วย ทั้งนี้ซึงยอนแล้วก็เยอึนครับถือได้ว่าเป็นสองสมาชิกล่าสุดที่อำลาค่ายปลุกปั้นรวมทั้งถือได้ว่าเป็นสมาชิกก่อตั้งของ ซี แอล ซี ครับคนที่สามถัดจากสอนนะฮะที่อำลาค่ายเมื่อปลายปีที่แล้วและก่อนหน้านี้ในปลายปี สองพันยี่สิบ เอลกีเนี่ยนะฮะสมาชิกเชื้อสายจีนที่เข้ามาเสริมทัพ ซี แอล ซี ในปี สองพันสิบหก ก็ยื่นฟ้องยุติสัญญาก่อนจะอำลาค่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามครับเนื่องจากในการแถลงครั้งนี้ใน Cube Entertainment ระบุเพียงว่าซึงยอนที่เป็น leader ของวงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็เยอึนเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับทางค่ายทำให้แฟนๆของ ซี แอล ซี ทั้งไทยแล้วก็ต่างแดนเนี่ยก็ยังมีความหวังนะว่าทั้งสองคนจะเพียงอำลาค่ายแต่ไม่อำลาวง ซี แอล ซี รวมทั้งยังมีการ พูดคุยกันบอกว่าอยากให้เหล่า member วงนี้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งภายใต้สังกัดใหม่ด้วย โดยณเวลานี้ครับ ซี แอล ซี นะฮะก็เหลือเพียงซึงอีอ่ะซึงฮีนะฮะแล้วก็อึนบินขณะที่ยูจินครับกำลังโปรโมทกับวง Kep l e r หลังจากที่เป็นหนึ่งในผู้ชนะรายการ Reality Girls Planet เก้าเก้าเก้า เมื่อกลางปีที่ผ่านมา และบนเวทียูจินครับเปิดเผยทั้งน้ำตานะเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยบอกว่า ซี แอล ซี ไม่ต่าง กับการยุบวงไปแล้วเพราะว่าทางสังกัดเนี่ยไม่มีแผนจะโปรโมทพวกเธอแบบรวมวงอีกต่อไป โดยที่ก่อนหน้านี้นะฮะหลังจากที่ไม่กี่เดือนหลังจากที่สอนเนี่ยสมาชิกชาวไทยซึ่งเป็น member คนแรกของ ซี แอล ซี หลังจากที่คว้าแชมป์ K-pop Star Hunt ซีซั่นหนึ่งนะฮะในปี สองพันสิบเอ็ด กลายเป็นเด็กฝึกต่างชาติคนแรกของ Cube Entertainment ก็ตอนนั้นสอนเนี่ยก็ขอยุติสัญญาแล้วก็ย้ายมาเซ็นกับสังกัดใหม่ก่อนปล่อยผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวล่าสุดในปีนี้ครับ ในส่วนของผลงานเพลงนะฮะของ ซี แอล ซี ที่ก็ปล่อยออกมาครบวงล่าสุดเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ กับเพลง Helicopter ครับโดยเยอึนนะฮะขึ้นเครดิตร่วมเขียนเพลงนี้ด้วยและจากกระแสต้อนรับที่ล้นหลามทั้งในไทยและก็นอกเกาหลีครับทำให้เพลงนี้ได้ปล่อย ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยแหละครับสำหรับวง ซี แอล ซี นี่ฮะมาเมืองไทยล่าสุดนี้ใน K-Crush สองพันสิบเก้า นะฮะเมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา แต่จริงๆนะตอนนั้นปล่อยเฮลิคอปเตอร์ออกมาเนี่ยก็มีการแทรกภาษาไทยเข้าไปเพื่อหวังจะมาเพิ่มเรตติ้งในไทยต่างๆอะไรแบบนี้แต่ว่า
อืม ค่ะ
กระแสไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะแต่ว่าก็ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องสอนเขายังมี
ใช่
YouTube อยู่หรือเปล่า
อืมเหมือนจะทำอยู่นะ
ก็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 ลองไปติดตามดูได้เพราะก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าเขาลบคลิปออกไป
ค่ะอืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลองติดตามใน Instagram ของเธอดูได้นะครับอัปเดตอีกหนึ่งเขาเรียกว่าแทกุกแทกุกไลน์
อา
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วนะคะ
เออ